ในศึก Survivor Series ปี 93 เนี่ยได้เกิดแมตช์แท็กทีมประเพณีระหว่างทีมของชอนมิชัยไมเคิลกับทีมครอบครัวตระกูลฮาร์ตที่มีเบรตแล้วก็ Owen Hart เป็นสมาชิกในทีมขึ้นมานะครับ ผลปรากฏว่าทีมของตระกูลฮาร์ตเป็นฝ่ายที่เอาชนะไปได้ แต่ดันเป็นชัยชนะที่มาพร้อมปัญหาซะงั้น เมื่อ Owen Hart ดันเป็นคนเดียวในทีมที่แพ้ครับ หลังถูกป๋าชอนจับกดส่งกลับบ้าน Owen Hart เลยโทษว่าสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะเป็นความผิดของพี่ชายอย่างเบรตฮาร์ตนะครับ หลังจากนั้นสองพี่น้องก็มีเรื่องราวทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่อยมานำมาสู่การเจอกันใน WrestleMania ครั้งที่ 10 ซึ่งนอกจากแมตช์นี้แล้วนะครับ ในค่ำคืนเดียวกันเนี่ยเบรตฮาร์ตยังมีโปรแกรมขึ้นปล้ำชิงแชมป์ WWE กับโยโกซูน่าด้วย หลังจากได้สิทธิ์ชิงแชมป์มาจากการเป็นผู้ชนะแมตช์ Royal Rumble ที่ได้มาร่วมกับ Lex Luger ในปี 94 นะครับ โดย Lex Luger เนี่ยจะขึ้นปล้ำเจอกับโยโกซูน่าก่อน ส่วนเบรตฮาร์ตจะปล้ำทีหลังนะครับ แมตช์การปล้ำระหว่างเบรตฮาร์ตกับ Owen Hart ใน WrestleMania ครั้งที่ 10 ถือเป็นอีกหนึ่งแมตช์คลาสสิกตลอดกาลเลยนะครับ เนื่องจากมีทั้งความสวยงามและความดุเดือดเข้มข้น ก่อนที่ผลการปล้ำจะทำให้แฟนๆต้องช็อกกันตาค้าง เมื่อ Owen Hart เป็นฝ่ายรวบกดเอาชนะเบรตฮาร์ตไปได้ ทั้งที่ใครๆก็คาดกันว่าเบรตฮาร์ตจะต้องเป็นฝ่ายชนะแน่นอน โดยหลังจากที่เอาชนะโยโกซูน่าคว้าแชมป์ WWE มาได้ในแมตช์คู่เอกของรายการเนี่ยสองพี่น้องตระกูลฮาร์ตก็เปิดศึกชิงแชมป์เส้นนี้กันต่อไป